รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พี่นิ้งนะคะ อยู่กับรายการ Be Nice Science นะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนสัตว์เพื่อนรักนักบริโภคนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหา ก็ให้น้องๆไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันได้เลยนะคะ
ข้อ 1 สัตว์เลือดเย็น มีผิวหนังเปียกชื้นตลอดเวลา มีขาสองคู่ หายใจโดยใช้ปอดและผิวหนัง มีการปฏิสนธิภายนอก และออกลูกเป็นไข่ที่มีวุ้นหุ้ม จากข้อความกล่าวถึงสัตว์ประเภทใด ข้อ 1 สัตว์ปีก ข้อ 2 สัตว์เลื้อยคลาน ข้อ 3 สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ข้อ 4 สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ข้อ 2 การจัดจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มๆ ได้ผลการจัดจำแนกดังนี้ กลุ่มที่ 1 กบ เขียด อึ่งอ่าง ปลากัด กุ้งก้ามกราม กลุ่มที่ 2 ปลาหางนกยูง ปลาฉลาม ไก่ ปลากระเบน สุนัข การจำแนกสัตว์ดังกล่าว ใช้เกณฑ์การจำแนกในข้อใด ข้อ 1 ที่อยู่อาศัย ข้อ 2 การปฏิสนธิ ข้อ 3 ขนาดและรูปร่าง ข้อ 4 อุณหภูมิของร่างกาย ข้อ 3 นกมีถุงลมแทรกไปในช่องว่างของลำตัวนก เพื่อทำหน้าที่ใด ข้อ 1 แลกเปลี่ยนแก๊สได้อย่างรวดเร็ว ข้อ 2 เป็นถุงเก็บพักอาหารเอาไว้ ก่อนนำไปย่อย ข้อ 3 ทำให้กระดูกพรุน ตัวจะได้เบา สะดวกในการบิน ข้อ 4 เพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายเทอากาศให้แก่ปอด ข้อ 4 ข้อใดคือลักษณะที่พบได้ในสัตว์ประเภทปลาทุกชนิด ข้อ 1 ออกลูกเป็นไข่ ข้อ 2 มีหัวใจ 3 ห้อง ข้อ 3 ผิวหนังชื้น มีเกล็ดปกคลุม ข้อ 4 ใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ข้อ 5 จากตาราง สัตว์ชนิดที่ A และ D น่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดตามลำดับ ข้อ 1 หมี นก ข้อ 2 หมึก กบ ข้อ 3 คางคก มด ข้อ 4 จิ้งจก ตะขาบ
สัตว์บนโลกใบนี้นะคะ ก็จะมีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราจะจำแนกออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะสำหรับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ก็จะมีกระดูกสันหลังเป็นปล้องแล้วก็ข้อตรงแกนลำตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถจำแนกออกเป็นหลายประเภทได้เช่นกันนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือสัตว์น้ำนั่นเองนะคะ สัตว์น้ำก็จะเป็นสัตว์เลือดเย็นนั่นเองนะคะ ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำเนาะ ซึ่งเขาสามารถปรับตัวตามอุณหภูมิของน้ำได้นะคะ คราวนี้สัตว์น้ำเนี่ยก็จะมีกระดูกสันหลังเป็นข้อๆเช่นกันนะคะ รูปร่างของปลาแต่ละชนิดนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับบริเวณที่เขาอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ ว่ามีลักษณะแบบไหน สภาพแวดล้อมเป็นแบบไหน ลักษณะกระแสน้ำเป็นยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปลากระเบนนะคะ ลักษณะตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นลำตัวแบนยาวนะคะ ส่วนปลาไหลนะคะ ก็จะเป็นลำตัวเป็นกลมๆยาวๆนั่นเองนะคะ กลุ่มที่2นะคะก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยผิวหนังของเขาก็จะมีลักษณะเปียกชื้นตลอดเวลานั่นเองนะคะ ซึ่งผิวหนังของเขาเนี่ยก็จะไม่เรียบนะคะ เมื่อเป็นตัวอ่อนนะคะ เขาจะอาศัยอยู่ในน้ำแต่พอโตเต็มวัยปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาอยู่บนบกนั่นเองนะคะ สัตว์ประเภทนี้นะคะก็จะจำศีลทั้งในฤดูหนาวและฤดูร้อนนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการขาดแคลนอาหารนั่นเองนะคะ กลุ่มที่3นะคะก็คือสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะคะ สัตว์เลื้อยคลานนะคะก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนบกนั่นเองนะคะ ก็บริเวณลำตัวจะมีเกล็ดปกคลุมเช่นกันนะคะ อาศัยการหายใจทางปอดนะคะ สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยก็จะออกลูกเป็นไข่นะคะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นเปลือกแห้งนะคะ เช่นงูจระเข้นะคะ หรือเต่านั่นเองนะคะ กลุ่มที่4นะคะก็คือสัตว์ปีกนะคะ สัตว์กลุ่มนี้เขาก็จะมีปีกที่ใช้ในการเคลื่อนที่แล้วก็ใช้ในการบินนั่นเองนะคะลำตัวเนี่ยก็จะมีขนในการปกคลุมเนาะแล้วก็จะหายใจด้วยปอดเช่นกันนะคะ การสืบพันธุ์ก็จะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ และออกลูกเป็นไข่นะคะ สัตว์ปีกเนี่ยจะไม่มีฟันภายในช่องปาก เขาก็เลยมีการพัฒนาปากเนี่ยออกมาเป็นจะงอยนะคะ เพื่อใช้ในการล่าเหยื่อแทนนั่นเองนะคะ และกลุ่มสุดท้ายก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสัตว์ที่มีลักษณะผิวเรียบนะคะ แล้วก็มีเส้นขนปกคลุมตามร่างกายนะคะ มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแต่ออกลูกเป็นตัวไม่เป็นไข่แล้วนะ ตัวเมียนะคะจะมีการสร้างน้ำนมเพื่อใช้ในการเลี้ยงลูกหลังจากที่คลอดลูกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลิงหรือคนนั่นเองนะคะ กลุ่มที่2นะคะก็คือจะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งจะมีจำนวนมากกว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็จะมีชนิดมากกว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังด้วยนะคะ กลุ่มแรกเลยนะคะก็จะเป็นกลุ่มของฟองน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งฟองน้ำเนี่ยลำตัวของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นโพรงแล้วก็รูพุนนะคะ ก็จะมีน้ำอาหารแล้วก็แก๊สออกซิเจนเนี่ยที่สามารถไหลผ่านภายในตัวเขาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คราวนี้ฟองน้ำเนี่ยมักจะอาศัยอยู่ในทะเล และตัวเขาเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ สัตว์กลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นสัตว์ที่มีลักษณะลำตัวกลวงหรือมีโพรงนั่นเองนะคะก็จะมีลำตัวใสคล้ายกับวุ้นนั่นเองนะตรงลำตัวเนี่ยเขาก็จะมีช่องปิด1ช่องนะแล้วก็มีช่องเปิดอีก1ช่องที่เอาไว้ให้น้ำไหลผ่านได้นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีอาหารและน้ำเข้าออกได้แค่ทางเดียวนะคะตรงลำตัวเนี่ยเขาก็จะมีพิษนะคะเอาไว้ในการล่าเหยื่อนั่นเอง มีการสืบพันธุ์แบบทั้งอาศัยเพศและก็ไม่อาศัยเพศนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแมงกะพรุนหรือปะการังนั่นเองค่ะ กลุ่มที่3นะคะก็คือพยาธินะคะซึ่งพยาธิเนี่ยเราสามารถจำแนกออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะก็คือจะเป็นหนอนตัวแบนกับหนอนตัวกลมนะคะซึ่งหนอนตัวแบนเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ประเภทปรสิตนั่นเองนะคะลำตัวเนี่ยจะมีลักษณะนิ่มแล้วก็แบนนะคะมีปากนะคะแต่ว่าไม่มีทวารหนักนะ อาศัยการดูดเลือดคนและสัตว์เป็นอาหารนั่นเองนะคะมี2เพศในตัวเดียวกันนะคะตัวอย่างเช่นพยาธิใบไม้นั่นเองนะคะ ส่วนแบบที่2นะคะก็คือหนอนตัวกลมนั่นเองหนอนตัวกลมเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ประเภทปรสิตเช่นกันนะคะมีลักษณะตัวกลมยาวแต่ไม่เป็นป้องนะ มีปากทวารหนักนะคะแต่ไม่มีขานะคะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะเพศผู้และเพศเมียเขาจะแยกกันเนาะจะไม่เหมือนกับหนอนตัวแบนที่ภายใน1ตัวเนี่ยมี2เพศแต่อันเนี้ยเขาจะแยกกันระหว่างเพศผู้กับเพศเมียนะคะ กลุ่มที่4นะคะก็คือจะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะสัตว์กลุ่มนี้นะคะก็จะมีลำตัวกลมยาวเป็นปล้องนะคะคล้ายวงแหวนต่อกันนั่นเองผิวหนังของเขานะคะจะมีลักษณะเปียกชื้นตลอดเวลานะคะมีระบบประสาทและมีระบบทางเดินอาหารด้วยนะคะมีการสืบพันธุ์แบบทั้งอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะมี2เพศในตัวเดียวกันยกตัวอย่างเช่นไส้เดือนดินนะคะหรือปลิงน้ำจืดส่วนกลุ่มถัดมานะคะจะเป็นสัตว์ทะเลที่มีลักษณะผิวขรุขระนะคะลำตัวเนี่ยจะเป็นหนามและไม่มีส่วนหัวนะคะลำตัวจะเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ ใต้ลำตัวเนี่ยจะมีเท้าเล็กๆเป็นจำนวนมากๆเลยนะแล้วก็มีการสืบพันธุ์แบบทั้งอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศด้วยค่ะตัวอย่างเช่นดาวทะเลหรือเม่นทะเลนั่นเองนะคะกลุ่มที่6นะคะก็คือหอยหรือหมึกทะเลนั่นเองนะคะกลุ่มแรกเลยสัตว์ประเภทหอยนะก็จะมีลำตัวนิ่มนะคะและมีเปลือกซึ่งเป็นลำตัวนะคะ มีสารพวกหินปูนนะคะห่อหุ้มภายนอกนะแล้วก็อาศัยอยู่ทั้งบนบกและในน้ำนั่นเองนะคะ มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ ตัวอย่างเช่น หอยแครง หอยแมลงภู่นั่นเอง ส่วนหมึกทะเลนะคะ สัตว์ประเภทนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะลำตัวนิ่มนะคะ และก็จะมีแกนกลางที่เป็นของแข็งอยู่ภายในลำตัวนั่นเองนะคะ มีการเคลื่อนที่โดยใช้หลักการพ่นน้ำออกจากลำตัวนะคะ แล้วก็มีการใช้หนวดในการแหวกว่ายด้วยเช่นกันนะคะ สัตว์ประเภทนี้นะคะจะหายใจด้วยปอดและผิวหนังนะคะ และมีการสืบพันธุ์โดยการอาศัยเพศนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นหมึกทะเลนั่นเองนะคะ กลุ่มที่ 7 นะคะก็คือกลุ่มสัตว์ที่มีขาเป็นข้อและปล้องนั่นเองนะคะลำตัวนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนั่นเองนะคะ ก็คือหัวอกและท้องนั่นเองนะคะ มีเปลือกหุ้มร่างกายด้วยนะคะ มีขาเป็นข้อๆ และมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ คราวนี้สัตว์กลุ่มนี้นะเขาก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือสัตว์ที่มี 6 ขา 8 ขา และ 10 ขานั่นเองนะคะ กลุ่มของสัตว์ที่มี 6 ขาเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าแมลงนั่นเอง เช่น ยุง มด ผีเสื้อนะคะกลุ่มที่มี 8 ขานะคะ เราจะเรียกเขาว่าแมงนะคะ เช่น แมงมุม แมงป่องนะคะ ส่วนกลุ่มที่มี 10 ขานะคะ เช่น ปู กุ้ง หรือแมงดานั่นเองค่ะ กลุ่มที่ 8 นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มของสัตว์ที่มีกระดองนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีกระดองเนี่ยช่วยในการป้องกันอันตราย และช่วยในการหายใจได้ด้วยเช่นกันนะคะ พบสัตว์ประเภทนี้นะคะ ได้ในทะเลหรือในน้ำเค็มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเต่านั่นเองนะคะ สิ่งมีชีวิตโดยทั่วไปนะคะ เมื่อเกิดมาเป็นตัวอ่อนนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนะคะ แต่จะมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะคะ ที่จะต้องเปลี่ยนรูปร่างก่อนที่จะเข้าสู่วัยเจริญเต็มวัยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่นิ้งจะขอยกตัวอย่างเป็นสัตว์ 2 ชนิดก็คือกบแล้วก็ผีเสื้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวัฏจักรของกบกันนะคะ กบเนี่ยเขาก็จะมีวัฏจักรทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่ 4 ขั้นตอนนี้นะคะ จะเริ่มจากการที่กบจะมีการปฏิสนธิภายนอกร่างกายนั่นเองนะคะ โดยที่ตัวเมียเนี่ยเขาก็จะมาปล่อยไข่เอาไว้ จากนั้นตัวผู้นะคะเขาก็จะมาปล่อยอสุจิผสมลงไปในไข่ของตัวเมียนะคะ เกิดการปฏิสนธิจนเข้าสู่ขั้นตอนตามนี้เลยนะคะ ขั้นที่1นะคะ กบตัวเมียวางไข่ในน้ำ โดยจะมีเมือกห่อหุ้มไข่เอาไว้นะคะทำให้ไข่เนี่ยสามารถลอยน้ำได้นะ ถัดมาขั้นที่2นะคะ เมื่อไข่เนี่ยผสมพันธุ์แล้วนะคะ จะใช้เวลาทั้งหมด 12 วันนะคะ เปลี่ยนเป็นตัวอ่อนในระยะที่ 1 โดยตรงนี้เขาจะเรียกว่าลูกอ๊อดนั่นเองนะคะ จากนั้นลูกอ๊อดเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาขาหลังนะคะ ให้งอกออกมากลายเป็นระยะที่ 2 นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในขั้นที่ 3 นะคะ ตัวอ่อนในระยะที่ 2 ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 เดือนนะคะ ในการงอกขาครบทั้งหมด 4 ขานะคะ เพื่อกลายเป็นตัวอ่อนระยะที่ 3 นั่นเองค่ะ และในระยะสุดท้ายนะคะ ตัวอ่อนระยะที่ 3 นะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 7 วันนะคะ เพื่อจะหดขาหลังเข้าไปกลายเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ ถัดมาสัตว์ประเภทที่ 2 นะคะ ก็คือผีเสื้อนั่นเองนะคะ ผีเสื้อก็จะมี 4 ขั้นตอนเช่นกันนะคะ ซึ่งผีเสื้อเนี่ยจะมีตามนี้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ ผีเสื้อเนี่ยก็จะวางไข่เล็กๆนะคะ ไว้บนใบไม้ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 10 วันนะคะ เพื่อให้ไข่เนี่ยฟักออกมานะคะ ถัดมาในขั้นที่ 2ไข่ที่ฟักออกมาเนี่ยเขาจะกลายเป็นหนอนนะ ซึ่งหนอนเนี่ยเขาก็จะกินใบไม้นะคะ แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะกลายไปเป็นดักแด้นั่นเองนะคะ ส่วนในขั้นที่ 3 นะคะ ดักแด้เนี่ยเขาจะอยู่นิ่งๆนะ แล้วก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นะคะ ไม่รับประทานอาหารด้วย ขั้นที่ 4 นะคะ ประมาณ 3 สัปดาห์หลังจากนั้น ผีเสื้อเนี่ยก็จะค่อยๆเจริญออกมาจากดักแด้นั่นเองค่ะ สำหรับในหัวข้อถัดมานะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่ใช้ในการดำรงชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจัยที่ใช้ในการดำรงชีวิตของสัตว์เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ปัจจัยหลักๆนะคะ ก็คือจะมีอากาศ น้ำ และอาหารนั่นเองนะคะสำหรับอากาศนะคะ สัตว์บกเนี่ยก็จะใช้อากาศที่อยู่รอบๆตัวนะคะ ในการหายใจโดยเฉพาะแก๊สออกซิเจนนั่นเองนะคะสำหรับสัตว์น้ำนะคะ ก็จะได้รับแก๊สออกซิเจนที่ละลายในน้ำนั่นเอง ปัจจัยที่ 2 ก็คือน้ำนะคะ สัตว์ทุกชนิดนะคะ ต้องการน้ำในการดำรงชีวิตนั่นเอง และอันดับ 3 นะคะ ก็คืออาหาร สัตว์ทุกชนิดนะคะ จะต้องอาศัยอาหารเพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ และในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คืออวัยวะของสัตว์นั่นเอง อวัยวะของสัตว์นะคะ ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับของมนุษย์เลยนะคะ แต่ว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยอาจจะมีอวัยวะแตกต่างกันไปนะคะ แต่อวัยวะหลักๆนะก็จะมีตามนี้เลยนะคะ อันแรกก็คือตานะคะ ตาก็จะใช้ในการมองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเอง อันดับ2ก็คือหูนะคะ หูก็จะใช้ในการรับฟังเสียงนะคะ 3 ก็คือจมูก ถ้าเป็นสัตว์บกนะคะ ก็จะใช้ในการหายใจและการดมกลิ่นนะคะ อันดับ 4 คือเหงือกนะคะ เหงือกเนี่ยถ้าเกิดเป็นสัตว์น้ำเนี่ยเราจะใช้ในการหายใจด้วยนะ 5 นะคะก็คือปาก อันนี้ก็จะใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ 6 คือผิวหนังนะคะ ผิวหนังนะคะจะใช้ในการปกคลุมร่างกายนะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ เราก็จะใช้ในการหายใจด้วยนะคะ 7 นะคะก็คือเท้าและขานะคะ อันนี้ก็จะใช้ในการเคลื่อนที่ และ 8 นะคะก็คือครีบและหางนะคะสำหรับสัตว์น้ำนะคะ ก็จะใช้ในการเคลื่อนที่และว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ก็จบนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องๆไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ
ข้อ 1 สัตว์เลือดเย็น มีผิวหนังเปียกชื้นตลอดเวลา มีขาสองคู่ หายใจโดยใช้ปอดและผิวหนัง มีการปฏิสนธิภายนอก และออกลูกเป็นไข่ที่มีวุ้นหุ้ม จากข้อความกล่าวถึงสัตว์ประเภทใด ข้อ 1 สัตว์ปีก ข้อ 2 สัตว์เลื้อยคลาน ข้อ 3 สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ข้อ 4 สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก คำตอบคือข้อ 4 สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ข้อ 2 การจัดจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มๆ ได้ผลการจัดจำแนกดังนี้ กลุ่มที่ 1 กบ เขียด อึ่งอ่าง ปลากัด กุ้งก้ามกราม กลุ่มที่ 2 ปลาหางนกยูง ปลาฉลาม ไก่ ปลากระเบน สุนัข การจำแนกสัตว์ดังกล่าว ใช้เกณฑ์การจำแนกในข้อใด ข้อ 1 ที่อยู่อาศัย ข้อ 2 การปฏิสนธิ ข้อ 3 ขนาดและรูปร่าง ข้อ 4 อุณหภูมิของร่างกาย คำตอบคือข้อ 2 การปฏิสนธิ ข้อ 3 นกมีถุงลมแทรกไปในช่องว่างของลำตัวนก เพื่อทำหน้าที่ใด ข้อ 1 แลกเปลี่ยนแก๊สได้อย่างรวดเร็ว ข้อ 2 เป็นถุงเก็บพักอาหารเอาไว้ ก่อนนำไปย่อย ข้อ 3 ทำให้กระดูกพรุน ตัวจะได้เบา สะดวกในการบิน ข้อ 4 เพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายเทอากาศให้แก่ปอด คำตอบคือข้อ 4 เพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายเทอากาศให้แก่ปอด ข้อ 4 ข้อใดคือลักษณะที่พบได้ในสัตว์ประเภทปลาทุกชนิด ข้อ 1 ออกลูกเป็นไข่ ข้อ 2 มีหัวใจ 3 ห้อง ข้อ 3 ผิวหนังชื้น มีเกล็ดปกคลุม ข้อ 4 ใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊ส คำตอบคือข้อ 4 ใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ข้อ 5 จากตาราง สัตว์ชนิดที่ A และ D น่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดตามลำดับ ข้อ 1 หมี นก ข้อ 2 หมึก กบ ข้อ 3 คางคก มด ข้อ 4 จิ้งจก ตะขาบ คำตอบคือข้อ 2 หมึก กบ
ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องสัตว์นะคะที่เราเรียนเนี่ยก็จะมีเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ มีวัฏจักรของสัตว์นะคะ ปัจจัยการดำรงชีวิต แล้วก็อวัยวะของสัตว์นั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องสัตว์เพื่อนรักนักบริโภคนั่นเองนะคะสำหรับตอนต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไร ติดตามชมในตอนหน้านะคะ วันนี้พี่นิ้งต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปละ